อ่ะเจอกัน ยามสายๆอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้นี่ คือเก่าพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิม เออสำหรับไอ้ เอฟ ซี ที่ ถามกันเข้ามาเยอะซะเหลือเกินเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงใส่ปุ๋ยข้าวเนาะ เออสำหรับไอ้ ก็คือว่าเนาะคือมันช่วงเวลามันก็ถ้าเราจะบำรุงข้าวในช่วงนี้ ก็ มันก็การใส่ปุ๋ยรอบแรกก็ก็เหมาะแล้วพี่น้อง ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม แต่ก็มีคำถามพี่น้องก็มีคำถามถามกันเข้ามาว่า ใส่ปุ๋ยแล้ว โดยเฉพาะนาดินทรายเนี่ย ใส่ไปแล้วมันไม่งามใส่ไปแล้วมันไม่ขึ้น ใส่ไปแล้วนี่ข้าวนี่ตาย มันเป็นน้ำหยังเพิ่นว่าดินทราย นาดินทรายใส่ปุ๋ยทำไมมันไม่งาม คลิปเกี่ยวกับไอ้การใส่ปุ๋ยผมก็เคยพูดไปแล้ว ว่ามันมันเกิด ได้หลายสาเหตุ สำหรับข้าวเหลืองข้าวตายข้าวเปื่อยเนี่ย ส่วนในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ สำหรับนาดินทรายนะเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย พี่น้องเห็นไหม มันเป็นคล้ายๆคราบสนิมนี่พี่น้อง มันเป็นคล้ายๆคราบสนิมนี่เห็นไหม แดงๆเลยนี่เห็นบ่ เห็นไหมเป็นคราบแดงๆเลย เออเดี๋ยวให้เลาะดูอันนี้อีก เนี่ยเห็นไหม เออเป็นคราบสนิมแดงๆนี่ นี่อันนี้เป็นดินทรายเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นดินทราย เออนี่เป็นคราบสนิมเลย นี่ฝั่งนี้อีกเดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นบ่ เป็นน้ำน้ำหน้าเป็นนาน้ำคำพี่น้องเออเป็นดินน้ำคำบ่แม่นนาน้ำคำเราเป็นดินน้ำคำ เออน้ำคำดินทรายนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เป็นดินทรายเด้อนี่เห็นไหม เออเป็นดินทราย สำหรับหน้าดินทรายนี่ คือเราต้องเข้าใจก่อนพี่น้อง เราต้องเข้าใจก่อนว่าดินทราย มันคือดินที่เป็นกรดพี่น้อง ดินเป็นกรดเนี่ย ดินก็เฮาก็ต้องหูก่อนก่อนเฮาสิปลูกข้าวหรือว่าปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องรู้ดินก่อน พื้นฐานหลักๆเนี่ย พืชนี่มันมาจากดินพี่น้องมันหาอาหารอะไรจากดินเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องให้ความสำคัญกับดิน เพราะฉะนั้นน่ะ เอฟ ซี ที่ถามมาบอกว่า ใส่ปุ๋ยข้าวสูตรนั้นสูตรไหนดี สูตรนี้ดีไหมสูตรนั้นดีไหม ปุ๋ยน่ะมันดีทุกสูตรนั่นแหละพี่น้อง แต่ทีเนี้ยเราเป็นคนใช้น่ะเราจะต้องเข้าใจดินเราด้วย เข้าใจข้าวเราด้วย เออคือจั่งหน้าดินเหนียวเนี่ยหน้าดินเหนียวมันไม่ค่อยมีปัญหาพี่น้องเรื่องการปลูกข้าว เรื่องการใส่ปุ๋ยนี่หน้าดินเหนียวบ่ค่อยมีปัญหาดอก เออใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยไปยังไงมันก็ขึ้นหน้าดินเหนียวเนาะเพราะว่ามันเป็น <coughs> ดินที่ มี แร่ธาตุสารอาหารเป็นดินที่อุ้มน้ำข้าวชอบดินเหนียว แต่ทีเนี้ย ส่วนมากจะมีปัญหาสำหรับหน้าดินทรายหน้าดินทรายแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าดินมันเป็นกรดพี่น้องหน้าดินทรายคือดินดินทรายคือดินที่เป็นกรดเพราะฉะนั้นเนี่ยดินที่เป็นกรด เออ มากจนเกินไปนะเห็นบ่ ดินที่ทรายที่เป็นกรดมากจนเกินไปมันจะ มันจะมีธาตุเหล็กเยอะพี่น้องมันจะมีธาตุเหล็กหลายเห็นบ่ เออพอธาตุเหล็กเยอะนี่ ดินมันคายธาตุเหล็กออกมาเยอะเนี่ย มันก็จะไปกดจุลธาตุพี่น้องมันไปกดจุลธาตุเออไม่ว่าแต่อะไรก็ตามพี่น้องไอ้หยังก็ตามที่มันเยอะจนเกินไปเนี่ยแร่ธาตุอันไหนที่มันเยอะจนเกินไปในดินเนี่ยเออพืชเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะดูด ดูดซึมไปใช้ได้พอพืชมันไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้เนี่ยมันก็ทำให้พืชเนี่ยขาดสารอาหารเหมือนกับคนนี่แหละพี่น้องเหมือนกับคนนี่แหละ ถ้าสมมุติว่าเราจะกินข้าวแบบเนี้ยเออแต่เราดันไปกินน้ำก่อนกินน้ำอัดเข้าไปหลายๆแบบเนี้ยแล้วพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะกินข้าวได้ไหม มันก็กินบ่ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวก็เหมือนกันพี่น้องข้าวก็เหมือนกัน เวลาข้าวมันจะดูดสารอาหารขึ้นมาเนี่ย อืมถ้าดิน มันเป็นกรดมากเกินไปหรือว่า ธาตุเหล็กธาตุเหล็กในดินมันมากเกินไปเนี่ย มันจะไปกดจุลธาตุชนิดอื่น พอมันไปกดปั๊บเนี่ย มันทำให้ข้าวเนี่ยไม่สามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้พี่น้อง อ่าเพราะว่า ไอ้พอมันไม่สามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ลำต้นได้เนี่ย ข้าวมันก็จะแสดงอาการใบเหลือง แล้วก็ถ้ามันมันเป็นกรดมากจัดๆที่สุด พอมันขาดสารอาหารหลายๆเนี่ยข้าวมันก็จะเปื่อยเน่าตายแม่นบอคนที่ไม่ได้รู้คนที่ไม่ได้สังเกตก็จะมองว่าโอ้ยใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปเอาปุ๋ยสูตรนั่นสูตรนี่มาใส่อันนั้นมันเขาเรียกว่ามันเป็นการแก้เฉพาะหน้ามันเป็นการแก้ในระยะสั้นพี่น้องแก้ในระยะสั้น คือจังแบบเนี้ย ถ้าดินนาเรามันเป็นเป็นกรดแบบเนี้ยดินมันเป็นกรดดินมันมีไอ้ธาตุเหล็กออกมาเยอะนี่เห็นบ่ มันจะเป็นคราบเหมือนธาตุเหล็กเห็นบ่เลื่อมๆใสๆแบบนี้แดงๆแบบนี้ เออนะส่วนมากจะมีปัญหา ไอ้หน้าน้ำค่ำพี่น้องนาน้ำที่มันซึมขึ้นมาจากดินมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นน่ะ แนวทางการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะพี่น้องนะสำหรับใครที่จะแก้นะ คือเอาปูนขาวพี่น้อง เอาปูนขาวมามาโรยเพื่อปรับค่าดินเออไม่ให้คือให้มันมีค่าค่าดินนะเป็นกรดเออเป็น เป็นค่ากลางให้มากที่สุด เพราะว่าค่าค่าของดินน่ะที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชเนี่ย ค่าของดินน่ะมันจะต้องมีค่าประมาณสัก ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า อ่า เพราะฉะนั้นน่ะดินอันเนี้ยน่ะ มันเป็นกรดมากเกินไปพี่น้องมันเป็นกรดมากเกินไปมันจึงแสดงเห็นบ่แสดงความผิดปกติขึ้นมา อ่าหรือไม่ก็ถ้าพี่น้องไม่ชัวร์ก็ไปหาซื้อเครื่องวัดดินมาพี่น้องเราไปหาซื้อเครื่องวัดดินมามาเสียบลงไป เบิ่งความเป็นกรดเป็นด่าง แต่ถ้าพี่น้องถ้าใครอยากจะแก้ปัญหาระยะยาวนะสำหรับดินทรายดินที่เป็นกรดเป็นด่างซุ่มนี่นะ คือ สมมุติว่าดินทรายมันเป็นกรดมันบ่ เราจะแก้ปัญหาระยะยาวเราจะแก้ยังไงเพื่อไม่ให้มันเกิดอีกก็ เราต้องเข้าใจดิน ดินทรายเป็นดินที่เป็นกรดดินทรายเป็นดินที่ ไม่มีอินทรีย์วัตถุหรือว่ามีอินทรีย์วัตถุต่ำมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมอินทรีย์วัตถุเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด ลงไปเยอะๆพี่น้องเพื่อให้ดินน่ะมันมันเหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช อ่าแม่นบ่คืออันนี้คือแก้ปัญหาระยะยาวเออแต่ส่วนในระยะสั้นเนี่ยสมมุติว่าตอนเนี้ยเราหว่านข้าวไปแล้ว เออใส่ปุ๋ยไปแล้วยังไงก็ไม่ขึ้นข้าวก็ใบเหลืองแถมก็ยังเป็นน้ำก็ยังเป็นน้ำคำแบบเนี้ยน้ำคำน้ำที่มี ไอ้ธาตุเหล็กเขาเรียกว่าธาตุเหล็กออกมาเยอะดินมันเป็นกรดแบบเนี้ย เราเอาปูนขาวมามาโรยพี่น้องปูนขาวปูนโดโลไมต์มาโรยมาโห้ยใส่ใส่ก็บ่ต้องใส่หลายดอกถามว่ามันมันช่วยได้ไหม มันช่วยได้ในระดับหนึ่งพี่น้องแต่มันก็ช่วยได้ไม่เต็มร้อยหรอกเพราะว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้อง คลิปนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ของไอ้สาเหตุที่ ที่ เอฟ ซี ถามมาบอกว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย เออทำไมมันเขามันยังเหลืองคือเก่าเออคือเราเข้าต้องสังเกตหลายๆอย่างพี่น้อง เออสังเกตหลายๆอย่างบางทีนี่ ดินมันอาจจะไม่ได้ดินมันอาจจะไม่ได้เป็นกรดเป็นด่างก็ได้คือจังดินนาลอกแบบเนี้ยเออดินลอกหน้านาลอกแบบเนี้ยเอออันนั้นมันก็อาจจะขาดสารอาหารเออแม่นบ่ล่ะเออเฮาก็ต้องเติมลงไปแต่ดินมันอาจจะไม่ได้เป็นกรดเป็นด่างจัดเหมือนแบบนี้อันนี้ดินมันเป็นเป็นกรดจัดเลยเนี่ยเห็นบ่จน มีคราบสนิมออกมาเลยนี่เห็นบ่ เห็นไหมนี่พี่น้องนี่อันนี้คราบสนิมนะเนี่ย เอออันนี้มันเป็นกรดจัดเนี่ยเห็นบ่เออส่วนมากจะมีปัญหาในในนาดินทรายที่เป็นนาน้ำคำเออนาน้ำคำนาน้ำชุ่มนะพี่น้องนาน้ำที่น้ำมันผุดขึ้นมาจากบาดาลนะส่วนมาก จะมีปัญหาเรื่องไอ้ ไอ้ดินเป็นกรดเออเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ ดินน่ะมันก็มีหลายชั้นพี่น้องดินมีหลายชั้นเออชั้นผิวดินเออชั้นล่างชั้นบนอะไรก็แล้วแต่คือ บางคนก็สิบอกว่าปรับปรุงไปแล้วมันมันก็ยังเหมือนเหมือนเดิม คือบางทีเนี่ยพี่น้อง มันก็ต้องดูพื้นที่ด้วยเออดินมันมีหลายระดับดินมันมีหลายแร่ธาตุเออเวลาน้ำที่มันซึมลงมา มันซึมขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ย เอออันนี้มันเป็นน้ำค่ำนี่นี่พี่น้องน้ำคำเห็นบ่ น้ำมันซึมลงน้ำมันซึมขึ้นมาจากใต้ดิน เออพอน้ำมันซึมขึ้นมาจากใต้ดินน่ะมันก็ผ่านดินหลายชั้นพี่น้องเออมันผ่านดินหลายชั้นขึ้นมาเด้บัดนี้เออพอมันผ่านดินหลายชั้นขึ้นมาเนี่ย น้ำเออหรือว่าธาตุเหล็กที่มันมากับน้ำมันก็ขึ้นมากับดินด้วยเห็นบ่มันขึ้นมากับดินเออเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย คือถ้าเราเราเราแก้เต็มที่แล้วมันยังไม่ได้เนี่ยเอออันนั้นเท่ากับเท่ากับแสดงว่าพื้นที่บริเวณนั้น ก็ไม่เหมาะแก่การปลูกข้าวไม่เหมาะแก่การทำนาเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องยืดหยุ่นจุดนี้พร้อมเด้พี่น้องเพราะว่าบางทีเนี่ยเราว่าเราแก้ ตามหลักวิชาการแล้วเออแต่ในหลักภูมิศาสตร์ในหลักเขาเรียกว่า ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยคือจังคือจังแบบนี้เนี่ยเออผมบอกเลยว่า จะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่เนี่ย ถามว่าปีหน้ามันเปลี่ยนบ่มันก็เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่า บริเวณนี้มันเป็นมันเป็นน้ำคำพี่น้องน้ำมันซึมขึ้นมาจากใต้ดินเออมันไม่ใช่น้ำที่มาจากท้องฟ้าเพราะฉะนั้นน้ำที่ซึมซึมขึ้นมาจากใต้ดินน่ะ มันจะนำแร่ธาตุสารอาหารจากใต้ดินขึ้นมาข้างบนเพราะฉะนั้นน่ะถึงเราแก้เนี่ยเราก็แก้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องมันก็ปัญหาวนๆซ้ำๆเพียงแต่ว่าปัญหามันจะ ลดทุเลาลงไปแค่นั้นเองมันไม่หายขาดพี่น้องเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาหรือว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยการใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ย พยายามทำความเข้าใจกับดินซะก่อนพี่น้องทำความเข้าใจกับดินซะก่อนเราต้องรู้จักดินผมบอกเลยว่า ไม่ว่าข้าวสายพันธุ์อะไรก็ตามที่ให้ผลผลิตสูงๆเนี่ยแต่ถ้าเราเอามาปลูกบริเวณที่มันไม่เหมาะเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าผลผลิตมันก็ไม่ได้สูงตามสายพันธุ์ดอกพี่น้องเพราะอะไรเพราะว่า พื้นที่มันไม่เหมาะไงพี่น้องเพราะฉะนั้นน่ะการปลูกข้าวเนี่ยเราต้องรู้จักดินเข้าใจดินพี่น้อง ดินที่ปลูกข้าวได้ผลผลิตสูง มันคือดินเหนียวพี่น้องเพราะฉะนั้นดินทรายมันเป็นดินที่ไม่เหมาะแก่การปลูกข้าวถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้แต่ว่าผลผลิตจะต่ำและการจัดการจะเพิ่มขึ้นพี่น้องอ่าก็ลองไปพิจารณา ไต่ตองลองดูพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเออก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาบอกว่านาดินทรายใส่แล้วเนี่ย ทำไมข้าวมันไม่ขึ้นใส่แล้วทำไมข้าวมันตายมันมันใส่แล้วทำไมเขามันใบเหลืองคือเก่ามันเกิดได้หลายสาเหตุพี่น้องอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันก็คือดินเป็นกรดพี่น้องอ่าโอเคเนาะเข้าใจตรงกัน